สองแนวคิดสุดลึกลับที่อาจจะเปลี่ยนให้คุณเชื่อว่าโลกแบน 1. แนวคิดและความเชื่อของกลุ่มที่สนับสนุนทฤษฎีโลกแบน ความเชื่อในโลกแบนสมัยใหม่ คือการหวนคืนสู่หลักการสืบเสาะ Zeteticism ซึ่งเป็นแนวคิดที่ท้าทายการพึ่งพาข้อมูลจากสถาบันที่มีอำนาจ และให้น้ำหนักสูงสุดแก่การสังเกตการณ์โดยตรง ภายใต้แบบจำลองทางเลือกนี้ องค์ประกอบหลักของโลกที่ถูกเชื่อถือมีดังนี้ สัณฐานโลกและภาชนะกักกัน โลกคือระนาบนิ่งสนิทที่มีขั้วโลกเหนือเป็นศูนย์กลาง โดยมีกำแพงน้ำแข็งแอนตาร์กติกาเป็นขอบเขตทางกายภาพ และความจำเป็นเชิงโครงสร้างเพื่อรักษาสมดุลระดับน้ำของมหาสมุทรไว้ การปฏิเสธแรงโน้มถ่วง กฎแรงโน้มถ่วงถูกปฏิเสธ โดยเชื่อว่าการที่วัตถุตกลงพื้นเป็นไปตามกฎความหนาแน่นและการลอยตัวเท่านั้น เพดานฟ้าและวัตถุทางดาราศาสตร์ เช่นดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และดวงดาว โคจรอยู่ภายในเพดานฟ้าซึ่งเป็นโดมปิดกั้นทางกายภาพเหนือระนาบโลก ภาพถ่ายอวกาศและภารกิจของ NASA เป็นเพียงฉากทัศน์จำลองที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อบิดเบือนความจริง และทำให้มนุษย์ไม่ตั้งคำถามถึงขอบเขตที่แท้จริง การรับรู้เหล่านี้นำไปสู่การแสวงหาดินแดน Terra Infinita ที่อยู่พ้นแนวกำแพงน้ำแข็งออกไป ซึ่งทฤษฎีเชื่อว่าอาจเป็นโลกส่วนที่ใหญ่กว่าที่เราได้รับอนุญาตให้เข้าถึง 2. หลักฐานเชิงประจักษ์และการบิดผันของแบบจำลองทางฟิสิกส์ ความน่าเชื่อถือของทฤษฎีนี้ถูกตอกย้ำด้วยสนธิสัญญาแอนตาร์กติก ซึ่งเป็นความผิดปกติเชิงกฎหมายระดับโลก ที่แสดงถึงฉันทามติในการรักษาความลับ และการห้ามเข้าถึงขอบเขตที่ถูกปิดกั้นนี้ ในทางฟิสิกส์ กลศาสตร์ของไหล Fluid Mechanics ชี้ให้เห็นว่าน้ำย่อมรักษาระดับระนาบเสมอ ซึ่งเป็นความย้อนแย้งที่รุนแรงต่อแบบจำลองโลกทรงกลม หากย้อนไปในยุคที่ขาดองค์ความรู้ทางเลือก การจินตนาการกฎเกณฑ์ที่ทรงพลัง เช่นแรงโน้มถ่วงแบบนิวตัน เพื่ออธิบายปรากฏการณ์การตกลงพื้น ย่อมเป็นเรื่องง่ายดาย โดยไม่มีการตรวจสอบหรือทฤษฎีหักล้างที่หนักแน่นจากสาธารณะ ทำให้ทฤษฎีดังกล่าวถูกสถาปนาขึ้นในฐานะจินตนาการจอมปลอม ที่มีอำนาจเหนือการรับรู้ของผู้คนในยุคแรกเริ่ม ดังนั้น แรงโน้มถ่วงจึงถูกมองเป็นเพียงตัวแปรคณิตศาสตร์ ที่มาแทนที่กฎที่ง่ายกว่าอย่างความหนาแน่นและการลอยตัว นอกจากนี้ การคงอยู่ของชั้นบรรยากาศความดันสูงติดกับสภาวะสุญญากาศของอวกาศ ยังถือเป็นการละเมิดกฎข้อที่ 2 ของอุณหพลศาสตร์ Second Law of Thermodynamics.